คุณฟังเป็นคนชอบอยู่คนเดียวไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมีเวลาได้อยู่กับตัวเองเพียงลำพังบ้าง สำหรับการที่คุณเป็นคนชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนั้น มันไม่ใช่เรื่องแย่หรือเป็นเรื่องที่ผิดแปลกอะไร แต่เราควรถามกลับมาทางสังคมที่เราอยู่ว่า การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมันแย่ตรงไหนกัน อย่างเวลาที่เราไป search หาใน Google ใช่ไหมครับ ลองพิมพ์คำว่าการอยู่คนเดียวก็ได้ มันก็จะมีภาพแบบคนเหงาๆ ว้าเหวเศร้าๆหดหู่ทำเหมือนว่าการอยู่คนเดียวนั้นเป็นไปในทางลบซะหมด เลยอาจจะเป็นผลที่ทำให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดนมองว่าแปลกประหลาดไม่เข้าพวก ในประเทศเกาหลีใต้ครับ มีแนวคิดที่ทำให้ผู้คนมองการอยู่คนเดียวที่เปลี่ยนไป แนวคิดที่สื่อถึงการอยู่คนเดียวว่ามันก็คือความสุขในชีวิตที่เราเลือกเองได้ การอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกัน แนวคิดนี้เกิดจากความเหนื่อยหน่ายของผู้คนที่ใช้ชีวิตในยุคสมัยปัจจุบันที่ชีวิตของพวกเขาต้องถูกบรรทัดฐานทางสังคมขีดเส้นเอาไว้ ชีวิตต้องเป็นตามแบบนั้นนะ แบบนี้นะ นี่แหละคือชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จ บรรทัดฐานทางสังคมที่กลายเป็นความกดดันทางชีวิต ต้องเรียนมหาลัยดีๆ ทำงานในบริษัทดีๆนะ ถึงจะได้เป็นที่ยอมรับ ต้องแต่งงานมีลูกซื้อบ้านซื้อรถในวัยเท่านั้นเท่านี้ ต้องประสบความสำเร็จในวัยนั้นวัยนี้ ต้องหน้าตาดีรูปร่างดี ซึ่งมาตรฐานเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่บีบรัดชีวิตของผู้คนในสังคม จนทำให้หลายคนตัดสินชีวิตตัวเองว่าแย่ หากไม่ได้เป็นตามบรรทัดฐานแบบนั้นๆ มันทำให้เหมือนพวกเขามีชีวิตอยู่ก็จริง แต่ไม่ใช่ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ซึ่งในความเป็นจริงนิยามของคำว่าชีวิตที่ดี ไม่ได้เกิดจากมาตรวัดทางสังคม ไม่ได้เกิดจากถ้อยคำในหนังสือ หรือแนวคิดต่างๆที่สืบทอดต่อกันมาเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ในเกาหลีใต้ครับ ได้มีกลุ่มคนที่มีความคิดว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนขึ้นอยู่กับคนนั้นๆ ชีวิตเป็นของเรา เราสามารถเลือกที่จะเป็นเองได้ เรามีอิสระในชีวิตที่จะเลือก ไม่ใช่ใครมาบอกว่าเราควรเป็นอย่างไร ไม่ใช่ต้องอยู่ในแบบที่ถูกตราหน้าว่า การที่เราเลือกใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ มันคือชีวิตที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ดี ด้วยเหตุนี้ครับจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่สำคัญ วัฒนธรรมที่ยอมรับและให้เกียรติคนที่เลือกใช้ชีวิตเพียงลำพัง คนที่เลือกใช้ชีวิตออกจากกรอบทางสังคม การเลือกออกแบบชีวิตด้วยวิถีทางของตนเอง กับแนวคิดที่เรียกว่าฮนจก ความสุขจากการได้อยู่กับตัวเอง ฮนจกเป็นแนวคิดของชาวเกาหลีใต้ที่หมายถึงกลุ่มคนที่มีความยินดีกับการเลือกใช้ชีวิตเพียงลำพัง ซึ่งปัจจุบันฮนจกเป็นแนวทางการใช้ชีวิตที่แพร่หลายไปยังหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งคำว่าฮนย่อมาจากฮนจาที่หมายความว่าคนเดียว และจกแปลได้ว่าชนเผ่า เมื่อรวมกันจึงเป็นคำว่าฮนจก ซึ่งมีความหมายที่เรียกว่าชนเผ่าของผู้เลือกใช้ชีวิตคนเดียว คนที่ใช้ชีวิตแบบฮนจกจะชอบทำกิจกรรมต่างๆคนเดียว กินข้าวคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว มีความสุขได้ด้วยตัวคนเดียว แม่เรียกว่าลุยเดี่ยวเสียวตลอดเลยนะครับ การอยู่คนเดียวแบบฮนจกนี้ มันไม่ใช่ความรู้สึกโดดเดี่ยวทางสังคม แต่มันคือความสุขจากการเลือกที่จะอยู่คนเดียว ซึ่งไม่ใช่ว่าพวกเขาแอนตี้หลีกหนีการเข้าสังคม หรือมองว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น มันเป็นสิ่งที่ดูแย่ในสายตาของพวกเขา เพียงแต่พวกเขาเลือกทำแบบนี้ก็เพราะมันเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตนี้เป็นของเรา ชีวิตนี้เราเลือกเองได้ ชีวิตนี้ไม่ใช่การให้ใครมาตีกรอบว่าเราควรจะเป็นอย่างไร และชีวิตที่ดีไม่ใช่การขึ้นอยู่กับมาตรวัดทางสังคม แบบแนวคิดที่ว่าต้องสร้างครอบครัวต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งฮนจกสื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่มาตรวัดของคุณค่าชีวิตคนคนหนึ่ง ฮนจกแสดงให้เห็นว่าอย่าเพียงแต่เอาบรรทัดฐานใดบรรทัดฐานหนึ่งมาตัดสินว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าหรือไม่ หรือใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมหรือไม่ เพราะคนที่เลือกใช้ชีวิตเพียงลำพังด้วยตัวเองก็มีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จได้ ชาวเกาหลีใต้ที่เลือกใช้ชีวิตแบบฮนจกครับ ไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้เปลี่ยวเหงา พวกเขายังมีส่วนร่วมกับสังคมเสมอ แต่การใช้ชีวิตแบบฮนจก มันทำให้พวกเขานั้นเข้าใกล้ตัวเองมากยิ่งขึ้น รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ทำให้พวกเขามีอิสระที่จะสามารถเลือกวิถีการใช้ชีวิตได้เองอย่างเต็มที่ ทำให้พวกเขารู้ว่าแท้จริงแล้วควรเลือกเดินทางใดของชีวิต ซึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วิถีทางเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาเป็นคนเลือกเอง อย่างรอบตัวผมเองครับ เพื่อนหรือคนรู้จักที่เลือกใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็มีเยอะ พวกเขาก็เข้าสังคมปกติ มีเพื่อนมีกลุ่มสังคมที่แน่นแฟ้น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นิสัยดีน่ารัก ซึ่งหากเรามองดูแล้วครับ อาจจะลองมองมาถึงตัวเราเองด้วย หากเราเป็นคนชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะไม่มีใครที่จะมาเข้าใจในสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ บางคนเลยเลือกที่จะขออยู่คนเดียวดีกว่า มันสบายใจกว่า ไม่ใช่ว่าคนที่เลือกอยู่คนเดียว จะคิดว่าการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนั้นมันไม่ดี แต่บางทีครับ มันก็ช่างวุ่นวายเหลือเกิน และไม่มีใครที่จะเข้าใจหรือใส่ใจเราจริงๆ การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในการเลือกใช้ชีวิตคนเดียวแบบฮนจกของชาวเกาหลีใต้ยังทำให้เกิดธุรกิจสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตคนเดียวมากมายครับ อย่างเช่นมีร้านอาหารแบบฮอนบับที่หมายถึงการนั่งทานข้าวคนเดียวแบบชิลๆกันไป โดยที่ไม่มีใครมองว่าแปลก ซึ่งหากคุณฟังเป็นคนชอบไปไหนคนเดียวทานข้าวคนเดียวทำอะไรคนเดียว เราคือเพื่อนกันนะจ๊ะ วิถีชีวิตแบบฮนจก การใช้ชีวิตคนเดียวแบบชิลๆ นอกจากประเทศเกาหลีใต้แล้ว ก็ยังมีประเทศอื่นทั่วโลกที่มีแนวโน้มการอยู่คนเดียวในแบบที่คล้ายๆกัน อย่างในประเทศญี่ปุ่นครับ ก็มีปรัชญาในการใช้ชีวิตที่เรียกว่า โอฮิโตริชมะ ที่หมายถึงการออกไปทำกิจกรรมคนเดียว ชาร์จแบตให้กับร่างกาย เป็นเหมือนการปลดปล่อยความเครียดไปในตัว หรือเทรนด์การแต่งงานคนเดียวที่เป็นกระแสในญี่ปุ่น และสำหรับผู้ชายก็มีเทรนด์การแต่งงานกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งถ้าใครเคยดูหนังเรื่องเฮอนะครับ รักดังฟังชัด อารมณ์มันก็จะคล้ายๆแบบนั้น ที่พระเอกมีแฟนเป็นเสียง AI อะไรทำนองนั้น แนวคิดการอยู่เพียงลำพังอย่างฮนจก จะทำให้ผู้คนได้เปิดใจที่จะกล้าอยู่คนเดียว แบ่งเวลาให้กับตัวเองแบบจริงๆจังๆบ้าง ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหลาย และยอมรับสิ่งที่ได้ค้นพบ และเจอคำตอบว่าเราจะเป็นตัวเองได้อย่างไร แต่ทั้งนี้ทุกอย่างย่อมมีความสมดุล ไม่ว่าเราจะเลือกวิถีชีวิตแบบไหนก็ตาม การอยู่คนเดียวและการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ดีงามทั้งคู่ มันขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนด้วย ซึ่งการอยู่คนเดียวมันก็อาจจะไม่ใช่หนทางเดียว ที่เราจะได้รับประสบการณ์การเข้าใจตัวเอง การรู้จักตัวเอง บางครั้งบางสถานการณ์ เราก็สามารถค้นพบความหมายของการอยู่คนเดียวอย่างแท้จริงได้ หรือการรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ได้ แม้เราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นก็ตาม ซึ่งการเลือกวิถีชีวิตของเรานั้น ควรเป็นสิ่งที่เราตกลงใจและเต็มใจเลือกมันเอง ไม่ใช่การเลือกตามคนอื่นที่ชี้ให้เราตามที่คนอื่นบอกเรา หรือสังคมรอบตัวเราอยากให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้ จงหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะเลือกใช้วิถีชีวิตแบบไหนก็ตาม สำหรับตัวผมเองครับก็มีหลายเรื่องที่ผมชอบทำคนเดียว และก็มีหลายเรื่องที่ผมชอบมีประสบการณ์ดีๆ ร่วมกับคนที่ผมรัก ในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอย่าเอาวิถีชีวิตใดชีวิตหนึ่ง มาด้อยค่าวิถีชีวิตในอีกแบบที่ตรงกันข้าม เพราะทุกวิถีชีวิตก็มีคุณค่าเหมือนกัน เราควรเลิกตัดสินใคร เพียงเพราะเขาไม่ได้เลือกหรือไม่สะดวกที่จะใช้ชีวิตแบบเรา หรือทำตามแบบคนส่วนใหญ่ เพราะวิถีชีวิตที่งดงามสำหรับชีวิตของคนเรานั้น คือวิถีชีวิตที่เราได้เป็นคนเลือกเอง ในด้านมุมหนึ่งฮนจกคือแนวคิดที่สะท้อนให้เราทุกคนมองเห็นถึงความสำคัญของการเลือกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ของเราให้มาก ฮนจกจึงอาจจะไม่ใช่แนวคิดที่เป็นความสุขจากการอยู่กับตัวเองเท่านั้นแต่คือความสุขจากการได้เลือกชีวิตที่เป็นตัวของเราเอง เพราะคนที่เราจะใช้ชีวิตไปกับเขาทั้งชีวิตเวลาที่เราเลือกชีวิตตามแบบของใครท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตของเรามีแต่เราเท่านั้นที่จะต้องรับผิดชอบกับชีวิตตามสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกเอง และไม่ว่าเราจะเป็นคนชอบการใช้วิถีชีวิตในแบบไหนก็ตามเราก็ควรหยิบยื่นความสุขใจให้กับตัวเองด้วยการค้นหากิจกรรมใดก็ตามที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับเราได้ความสุขที่ทำให้เราได้อยู่โดยมีความรู้สึกที่ว่าเราได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ความสุขที่ได้รู้สึกเป็นตัวของเราเอง ความสุขที่เราสามารถเป็นแบบที่เราเป็นจริงๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากผู้ติดตามแฟนๆทุกคนนะครับผมเชื่อเสมอว่าเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเรานั้นมีความสุขเราก็สามารถส่งต่อความสุขนั้นออกไปให้ผู้อื่นได้เช่นกัน ในตอนนี้ขอให้คุณฟังมีความสุขจากการเลือกใช้ชีวิตตามแบบฉบับของตัวคุณเองนะครับ แล้วพบกับ The BookTeller Story บันทึกบันดาลใจได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ